สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูห่านน้อยนะครับ อายุประมาณวันกว่านะครับ เป็นห่านจีนนะครับ สีเทา ชื่อน้องมีย่านะครับ ก็เพิ่งพาออกจากบ้านมาเป็นวันแรก ยังเดินไม่ค่อยจะถนัดเลย แต่ก็เริ่มเดินตามคนแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มรู้จักหาอาหารกินแล้วนะครับ สังเกตว่าขาก็ยังจะอ่อนอยู่เลยนะครับ ขายังไม่แข็งแรงเลยนะครับ แต่ก็เริ่มเดินตามแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเรียกดูกันนะครับ มาเร็ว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  มาเร็ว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 ดูนะครับเริ่มวิ่งเก่งแล้วครับ เอามากินนี่เร็วมาเร็ว เริ่มสนใจนั่นสนใจนี่นะ เอากินเร็วกินเร็ว ก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ทำตามคนแล้วนะครับ เมียเมียเมีย เอาเล่นน้ำเร็ว กินแหนกินแหน เริ่มกินน้ำแล้วก็กินอาหารเป็นแล้วนะครับ เป็นสัญชาตญาณเลยนะครับ นี้ผมก็กระดิกนิ้วที่น้ำเพื่อว่า เป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณของน้องก็นะครับ วัยแค่วันกว่าๆนะครับเพิ่งฟักออกมายังไม่ถึง2วันเต็มเลย น้องก็เริ่มดึงหญ้าอ่อนกินนะครับ ไปไหนไปไหน ไปเร็ว นี่ กินนี่กินนี่เร็ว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  เริ่มหาหญ้าหาดินกินนะครับ ขาก็ยังยืนไม่มั่นคงเลย ลูกห่านก็จะตัวใหญ่กว่าลูกเป็ดลูกไก่เยอะมากนะครับเมื่อเทียบกันแล้ว แต่เราลองเทียบกับฝ่ามือให้ดูนะครับว่าใหญ่แค่ไหน จะบอกว่าเต็มฝ่ามือเลยนะครับ เมื่อเทียบกับฝ่ามือแล้วก็น้องก็แบบว่า เต็มอุ้งมือเลยเท่ากำปั้นเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก เมื่อเทียบกับลูกเป็ดลูกไก่ คอก็จะยาวกว่าลูกเป็ดลูกไก่นะครับแต่ตอนนี้คอยังสั้นอยู่ยังไม่ยาว วันนี้ก็ออกมาดูโลกกว้างวันแรกนะครับ ก็จะสังเกตโน่นสังเกตนี่ ตามประสานะครับ มาเร็ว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 มิย่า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  มิย่ามิย่ามิย่ามาเย่มิย่ามิย่าเอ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 า น่ารักนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จบกันด้วย น้องหาอาหารกินนะครับ แต่เราจะมาอัปเดตคลิป ในวันถัดๆไปกันนะครับ พักผ่อนแล้ว สงสัยจะเหนื่อยแล้ว เริ่มไซขนนะครับ ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับโอ้โอ้โอ้ ยังทรงตัวไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็จะแต่งตัวแล้วนะครับ เริ่มไซส์ขนเป็นแล้วนะครับ ตัวแค่นี้นะครับ นู่น ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ อ๋อ คือไอ้ที่ผมพามาตากแดดอะไรพวกนี้เนี่ย เพื่อเป็นการแบบว่า ทำให้กระดูกน้องเขาแข็งแรงนะครับ น้องเขาจะดูดซึม วิตามินจาก แสงแดดนะครับ ทำให้กระดูกของน้องเขาแข็งแรงนะครับ ช่วยในการเจริญเติบโตนะครับ ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ